สวัสดีครับ วสวัสดิ์เมธาพิทยาพรนะครับโค้ชจัมโบ้ครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ T2R Body Soap นะครับ ซึ่งเป็น สบู่ ระงับกลิ่นกาย นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าใช้แล้วประทับใจสุดๆนะครับ เป็นสบู่ที่ เราใช้หลากหลาย แต่วันนี้ประทับใจเหตุผลเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นกายโดยเฉพาะนะครับ กลิ่นที่ไม่พึงปรารถนา เช่นกลิ่นเท้าเนี่ยเห็นภาพเลย ชัดมากนะครับ แล้วก็หายกลิ่นนี้ทันทีเลย ข้อสำคัญครับ ผิวนี่จะเนียนขึ้นนะครับ เพราะว่า แล้วก็ข้อสำคัญเลยนะครับ ราคาจับต้องได้ คุณภาพเยี่ยมมากนะครับ แต่ราคาลากย่าเลยนะครับ เราใช้แล้วเราประทับใจ ก็อยากจะบอกสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับพี่น้องเรานะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วต้องบอกว่าคุณต้องรีบใช้ ต้องรีบใช้เลยนะครับ ซึ่งเป็นสบู่ T2R Body Soap นะครับ ที่สุดยอดที่สุดครับ